อันตัวพ่อ ชื่อว่าพญาตาก ทนทุกข์ยาก กู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา
วัดอรุณรุ่งเรือง
คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พระศาสตร์อยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน
โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังทวะวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโป
กู้ชาติขาดแผ่นดินถิ่นสยาม
คะเล อภิเส เก
ฝ่าศึกยามบ้านแตกแหลกสลาย
สัพ พพุท ธา นังอัป
รวบรวมไพร่พลทนทุกกาย
ปั ตโต ปโม
เพื่อผองไทยได้ยืนผืนแผ่นดิน
ตติสุนังปัตตังสุมังคลัง
คนไทยควรจดจำพระคุณท่าน
สุปา ปาตังสุโห
ด้วยดวงมารกตัญญูรู้ทวิน
ติตังสุขโน
สำนึกค่าเสียสละทุกชีวิน
สุโม โต จะสุยิ
นามตากสินสถิตใจไทยนิรันดร์
ตังพระม จา ริสุปัญ
พระวิญญาณ
ญา
อิทธิฤทธิ์
เล
ศักดิ์สิทธิ์กล้า
กยานังนันทิวั
คุ้มประชาประเทศไทยให้สุขี
ฒโน เอวัง
ปวงข้าพระพุทธเจ้า
วิชโย
ขอถวายสดุดี
โห หิชยา
มิ่งโมลีมหาราช
เล
ชาตินักรบ
ปร
วัดอรุณรุ่งเรืองเคียงเจ้าพระยา
ปะ ตังสุ ติตังสุข
งามสง่าคู่ล่าฟ้าเมืองหลวง
โน สุโห ตุ
เป็นพยานประวัติศาสตร์ชาติทั้งปวง
จะสุยิ ตังพระมจา
แสงอรุณส่องช่วงใจไทยนิรันดร์
ริสุป ทา กิ กาย
คราวบ้านเมืองมืดมนหม่นหมองจิต
กัมมังวะ จา กัมมังป
พระบารมีสถิตกู้ชาติฝัน
ทา กินังป
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงนำไทยให้ผูกพัน
ทา กินังมโน กัมมังปณิทิ
รุ่งอรุณแห่งความหวังอย่างยืนยง
เต ป ทา
โควานาเกวาครุณโควาครุณเทวาเกนโรวาเกนเรวาคาจันตังวาจิตังวา
กินา